ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตเสริมมงคลชีวิต กาเยนะสังวโรสาธุ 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 การสำรวมทางกายเป็นการดี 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์กันครับผม ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 16 ไปจนถึง 18 นาฬิกาของวันที่ 17 นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลจากเว็บไซต์ windy.com นะครับผมเป็นการวิเคราะห์โมเดลฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับลักษณะอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาติดตามกันไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผม โดยภาพรวมวันนี้ก็มีฝนตกกระจายตัวไปเกือบทั่วทั้งประเทศนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ค่อนข้างที่จะเป็นข่าวก็อยู่ในบริเวณของกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการนะครับผมถนนบางนาตราดน้ำท่วมค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็ท่วมในช่วงเวลาที่คนจะกลับบ้านด้วยนะครับผมคาดการว่าจะมีรถติดเพิ่มมากขึ้นในส่วนของกรุงเทพมหานครในเย็นนี้นะครับผมแล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ลักษณะอากาศทั่วไปนั้น พบว่าประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับผม ทั้งนี้เนื่องจากลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและอ่าวไทย ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและ ด้านตะวันตกของประเทศไทยเรานะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม เรามาติดตามแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่ช่วงเวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พบว่าประเทศไทยเรา มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือเป็นสีเหลืองนะครับผม คาดการณ์ว่าอยู่ ช่วงของฝน ปริมาณฝนอยู่ในช่วง 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรนะครับผม โดยภาคเหนือพบว่าอยู่ที่บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน จังหวัดตากนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พบว่าอยู่ในบริเวณของจังหวัดเลย จังหวัดเพชรบูรณ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับผม ส่วนทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น ส่วนทางภาคกลางไม่มีนะครับผมวันนี้ช่วงเวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาภาคกลางทุกจังหวัดไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับผม โดยจังหวัด ของที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้แก่ จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรี กรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรปราการนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกนั้น ก็มีอยู่ 4 จังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ได้แก่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ นั้นพบว่ามีพื้นที่เสี่ยงภัยส่วนใหญ่อยู่ทางภาคใต้ตอนล่าง นะครับผม แต่ก็เริ่มจากจังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช จังหวัดตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยเรา ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 16 จนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 17 นะครับผมตลอด 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่าน จังหวัดแพร่อุตรดิตถ์จังหวัดตากพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดคาดกันว่าอยู่ในช่วง 30-35 องศาเซลเซียสมีความเร็วลมของลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คาดการณ์ว่าภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬสกลนครนครพนม ชัยภูมิและจังหวัดนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 22-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อน ลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผมสำหรับทางภาคกลางนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครปฐมสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 31-36 องศาเซลเซียสมีลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมแล้วเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคตะวันออกนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรีระยอง จันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม สำหรับภาคใต้นั้นภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วงประมาณ 31-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราข้ามฝั่งมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วงประมาณ 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยคาดการณ์ว่าวันพรุ่งนี้วันที่ 17 พฤษภาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับผม ความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ต่ำสุดอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนวันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคม จนถึงวันพุธที่ 21 พฤษภาคมนั้น คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่นะครับผม ความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 31 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทาง windy.com นะครับผม ก็จะเป็นการวิเคราะห์โมเดลฝนตั้งแต่ 18 นาฬิกา ของวันที่ 16 ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ 17 นะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะอยู่ในช่วงระหว่างนี้นะครับผม เนื่องจากว่าช่วงนี้มีอากาศแปรปรวนค่อนข้างมาก รู้สึกว่าโมเดลฝน ถ้ามาก ชั่วโมงหรือมากวันไปก็จะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้นะครับผม ดังนั้นก็จะขออยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าในช่วงเวลา 18 19 และ 20 นาฬิกานั้น ประเทศไทยและสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางนะครับผม ส่วนประเทศไทยเรานั้นมีกลุ่มเมฆฝน กระจายตัวเป็นหย่อมๆตามภูมิภาคต่างๆนะครับผมแต่ก็ไม่ได้กินพื้นที่ปกคลุมไปทั่วทั้งภาคแต่ก็กระจายตัวเป็นหย่อมๆในลักษณะค่อนข้างเล็กน้อยนะครับผม โดยเริ่มทางภาคใต้ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นอยู่ที่บริเวณจังหวัดชุมพรลงมาจนถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็ทางฝั่งอันดามันก็ตั้งแต่จังหวัดระนองลงมาจนถึงจังหวัดพังงาและอาจจะเลยมาจนถึง จังหวัดตรังนะครับผมส่วนจังหวัดภูเก็ตและสตูลนั้นค่อนข้างมีกลุ่มเมฆฝนน้อยแล้วนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในเวลา 18 19 20 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับผม ค่อนข้างเบาบางนะครับพ่อแม่พี่น้องรวมไปถึงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงเวลาดังกล่าวที่กล่าวมานี้ก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้าง เบาบางกระจายตัวเป็นหย่อมๆนะครับผม ส่วนทางภาคกลางนั้นมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นอยู่ทางภาคกลางตอนบนเสียเป็นส่วนใหญ่ โดยอยู่แถวบริเวณจังหวัด แถวจังหวัดสระบุรีจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรีนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ในบริเวณนี้แต่ก็ถือว่ายังค่อนข้างเบาบางอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนกลุ่มเมฆฝนทางภาคเหนือนั้นภาคเหนือตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็กลุ่มเมฆฝนในช่วงเวลา 18 19 20 นาฬิกาจะเป็นเส้นเป็นแถบเกาะกลุ่มอยู่แถวบริเวณจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดสุโขทัย จังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดแพร่นะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ในบริเวณนี้นะครับผมรวมไปถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยครับผม อยู่ในบริเวณนี้ไม่ได้กินบริเวณกว้างเหมือนในช่วงตอนกลางวันแล้วนะครับสำหรับทางภาคเหนือและก็เป็นที่น่าสังเกตว่าในช่วง 18 19 20 นาฬิกานั้น ทางตอนเหนือของ เชียงรายในบริเวณ ประเทศเมียนมามีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้าง ปานกลางนะครับผมกระจายตัวปกคลุมอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 21 นาฬิกาในช่วงเวลา 21-22 นาฬิกา ก็พบว่าประเทศไทยและสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ประเทศไทยจะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายแดนชายฝั่งของฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนถึงจังหวัดสงขลานะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีเล็กๆน้อยๆอยู่แถวบริเวณจังหวัดตราด กับจังหวัดชลบุรีนะครับ นอกนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับผมรวมไปถึงสปป.ลาวด้วยนะครับในเวลา 21-22 นาฬิกา ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 23 นาฬิกา โดยในช่วงเวลา 23 นาฬิกานั้นประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างหนาแน่นอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนที่อื่นนั้นไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนแล้วค่อนข้างปลอดโปร่งโดยเฉพาะทางกรุงเทพมหานคร ภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือรวมไปถึงภาคใต้นะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะอยู่แถวบริเวณ ในช่วงเวลา 23 24 นาฬิกาจะอยู่ในบริเวณของจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์อาจจะเลยมาจนถึงจังหวัดยโสธรและ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ในบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างหนาแน่นจน ถึงปานกลางเป็นสีเหลืองนะครับผม ส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วงเวลา 21 22 อาจจะเลยไปจนถึง เที่ยงคืนคือ 24 นาฬิกาของวันที่ 16 ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนในช่วงเวลาดัง โดยกลุ่มเมฆฝน ของประเทศไทยในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับผมโดย อยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง นะครับพ่อแม่พี่น้อง แถวจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ร้อยเอ็ดยโสธรนั้น ก็จะปกคลุมมาเรื่อยๆจนถึงช่วงเวลาประมาณ 24 นาฬิกาของวันที่ 16 นะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นในเริ่มวันใหม่ คือในช่วง 1 นาฬิกาของวันที่ 17 จนถึง 2 นาฬิกาของวันที่ 17 ก็พบว่าประเทศไทย นั้นส่วนใหญ่โดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ส่วนกลุ่มเมฆฝนในช่วง วันใหม่ของวันที่ 17 เริ่มวันใหม่ของวันที่ 17 นั้น อยู่ในบริเวณ ส่วนกลุ่มเมฆฝนในช่วงเริ่มวันใหม่ของวันที่ 17 คือช่วง 1 นาฬิกา 2 นาฬิกาของวันที่ 17 นั้นพบว่าอยู่ในบริเวณ ในช่วงเช้าวันใหม่คือ 1 นาฬิกา ของวันที่ 17 เป็นต้นมาจนถึงช่วงเวลาประมาณ 8 โมงเช้าของวันที่ 17 นะครับพ่อแม่พี่น้องก็กินเวลาค่อนข้างมากเหมือนกัน ประเทศไทยและสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมจะมีก็เล็กๆน้อยๆอยู่แถวทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่อนข้างเบาบางครับผมรวมไปถึงสปป.ลาวตอนบน ตอนเหนือก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนที่อื่นๆนั้นมีฝนน้อยมากนะครับผมไม่ถือว่าไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลย นะครับโดยเฉพาะทางภาคใต้ ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคเหนือและก็ภาคกลาง ตลอดทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมกินเวลานานตั้งแต่ช่วง โดยพบว่าตั้งแต่ 1 นาฬิกาของวันที่ 17 เป็นต้นมาจนถึง 8 โมงเช้าของวันที่ 17 นั้นประเทศไทยและสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามกลุ่มเมฆฝนกันวิเคราะห์โมเดลฝนกัน สำหรับประเทศไทยและสปป.ลาวก็พบว่ากลุ่มเมฆฝนของประเทศไทยและสปป.ลาวเริ่มมี มาและก็สะสมหนาแน่น ขึ้นเรื่อยๆในช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 13 14 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมโดยมีกลุ่มเมฆฝนในภาคใต้แต่ก็ยังถือว่าค่อนข้างเบาบางนะครับสำหรับทางภาคใต้ โดยมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้าง ตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่วงของจังหวัดตั้งแต่จังหวัด จันทบุรีจังหวัดตราด จังหวัดระยองจังหวัดชุมพร เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันในช่วงที่ ประเทศไทยและสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมโดยวันนี้วันที่ 17 ก็พบว่ามี 2 ช่วง โดยพบว่าในช่วงวันที่ 17 ตอนกลางวันนี้มีกลุ่มเมฆฝนแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะครับพ่อแม่พี่น้องคือช่วงแรกคือตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกาและก็ช่วง 2 ที่ค่อนข้างปกคลุมไปทั่วและก็หนาแน่นตั้งแต่ 15 จนถึงประมาณ 17 นาฬิกานะครับผมโดยในช่วงเวลา 12 นาฬิกานั้น ประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักค่อนข้างเป็นกลุ่มเมฆฝนหนักคือเป็นสีเหลืองอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนภาคอื่นนั้นยังค่อนข้างเบาบางอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนสปป.ลาว ในช่วงเวลา 11 นาฬิกาจนถึง 12 13 14 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่น และก็อาจจะถึงปานกลางอยู่แถวทางภาคลาวตอนเหนือนะครับผม และก็มีอยู่ทางตอนใต้อยู่กลุ่มหนึ่งอยู่แถวทางอัตตปือนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 15 นาฬิกา 16 นาฬิกา 17 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องก็พบว่าประเทศไทยวันนี้มีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวเข้าปกคลุม ส่วนใหญ่ก็อยู่ในลักษณะ ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับผมสำหรับประเทศไทย โดยเฉพาะทางภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยทางภาคใต้ในช่วงเวลา 15 16 17 นาฬิกาวันนี้จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยนะครับผม ส่วนกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นประจำ ในช่วงเวลา 10 15 16 17 นาฬิกาอยู่แถวปกคลุม ไปทั่วทางภาคตะวันออกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งค่อนข้างที่จะตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับผมสำหรับทางภาคตะวันออก ส่วนกรุงเทพมหานคร นั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยนะครับผม รวมไปถึงทางภาคกลางก็ยังถือว่าค่อนข้างเล็กน้อย โดยกลุ่มเมฆฝนที่ต่อเนื่องมาทางภาคตะวันออกก็จะต่อเนื่องมาทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแถวบริเวณจังหวัด บุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัด มหาสารคาม และก็จังหวัดชัยภูมิและอาจต่อเนื่องมาถึงจังหวัดสระบุรีนะครับผมในเวลา 14 ในเวลา 15 16 17 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคเหนือนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวนี้จะมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่น อยู่ที่บริเวณอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนจังหวัดตากนะครับผมส่วนที่อื่นนั้นค่อนข้างเบาบางนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคเหนือ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยภาพรวมตามแนวชายแดนที่ติดกับสปป.ลาวจะมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง เกือบทุกจังหวัดนะครับผมยกเว้นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วงเวลา 15 16 17 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับผม ทั่วทั้งประเทศเลยนะครับผมแต่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นสีเหลืองหรือปานกลางอยู่ตามแนวชายแดน ที่ติดกับประเทศเวียดนามเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามโมเดลฝนกัน ในช่วงเวลา 18 นาฬิกา 19 นาฬิกากันครับผมก็พบว่าในช่วงนี้ ภาคใต้ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมแต่ภาคใต้ก็ยังถือว่ายังค่อนข้างเบาบางอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางสำหรับทางภาคใต้นะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนในช่วงเวลา 18 19 อาจจะถึง 20 นาฬิกานั้นอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับผม โดยพบว่าอยู่แถวทางจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดอำนาจเจริญ ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ จังหวัดร้อยเอ็ดยโสธร จังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่นชัยภูมิ จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับผมเป็นเส้นเป็นแถบอยู่ ในบริเวณนี้นะครับผม ส่วนที่อื่นนั้นค่อนข้างเบาบางนะครับสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงทางภาคกลางตอนบนและภาคเหนือตอนล่างก็คืออยู่แถวบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดสระบุรีจังหวัดพิจิตรจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดอุตรดิตถ์สุโขทัยบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงเวลา 18-19 นาฬิกาสำหรับทางภาคเหนือแล้วก็อีกหย่อมหนึ่งของทางภาคเหนืออยู่ทางภาคเหนือตอนบน ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาแถวจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา 18 19 20 นาฬิกานะครับผมส่วนสปป.ลาวในเวลาดังกล่าวนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเมฆฝนได้กระจายตัวไปแล้วนะครับสำหรับสปป.ลาว ในเวลา 18 19 20 นาฬิกานะครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้องก็พบว่าในช่วงเวลา 21 นาฬิกานั้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือยังมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าทางภาคใต้ในเวลา 21 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยอยู่แถวจังหวัดยะลา จังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงจังหวัดสตูลนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนจังหวัดอื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม รวมมาถึงทางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคกลางส่วนใหญ่ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา 21 22 นาฬิกาโดยกลุ่มเมฆฝนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเวลา 21 22 นาฬิกาจะเป็นเส้นเป็นแถบที่เป็นกลุ่มเมฆฝนต่อเนื่อง ของตั้งแต่เวลา 18 19 20 นาฬิกาได้ยกตัวสูงขึ้นนะครับผมและก็พัดมาทางทิศตะวันออก โดยเพราะว่าเป็นเส้นเป็นแถบปกคลุมอยู่ในบริเวณของจังหวัด อุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษอำนาจเจริญยโสธรมุกดาหารสกลนครกาฬสินธุ์บางส่วน สกลนครนครพนม จังหวัดบึงกาฬอุดรธานีหนองคายอาจจะเลยมาจนถึงจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมในช่วงเวลา 21 22 นาฬิกาครับพ่อแม่พี่น้องเป็นเส้นเป็นแถบอยู่ แล้วก็กลุ่มเมฆฝนทางภาคเหนือ ก็พบว่าทางภาคเหนือตอนกลางๆจะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างสะสม ค่อนข้างหนาแน่นเหมือนกันแถวบริเวณจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาแพร่น่าน อุตรดิตถ์ จังหวัดลำปางนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ในบริเวณนี้นะครับผมส่วนสปป.ลาวนั้นมีกลุ่มเมฆฝนที่ต่อเนื่องมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมอยู่แถวแขวง สวรรณเขตลงมาจนถึงอัตตปือแถวนะครับพ่อแม่พี่น้องแถวจำปาสักบริเวณนี้นะครับผมส่วนที่อื่นนั้นก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องและอาจจะต่อเนื่องจากจังหวัดหนองคายมาแถวนครหลวงเวียงจันทร์ในเวลาดังกล่าวคือ 21-22 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกัน ในช่วงเวลา 23 จนถึงช่วง 24 นาฬิกาของวันที่ 17 กันครับผม ก็พบว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมในช่วงเวลาดังกล่าวแต่จะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวทางจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬจังหวัดนครพนม ตามแนวชายแดนที่ติดกับสปป.ลาวนะครับผมโดยพบว่าในช่วงเวลา 23-24 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่งของวันที่ 18 นั้นสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝนเกาะกลุ่มกันอยู่ในบริเวณแขวง ตั้งแต่แขวงไชยบุรีหลวงพระบางนครหลวงเวียงจันทร์ปากสัน แขวงบุรีคำไซและลงมาจนถึงแขวงคำม่วนนะครับผม ในเวลาดังกล่าวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสปป.ลาวตอนใต้นั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วในช่วงเวลาประมาณ 23 นาฬิกา 24 นาฬิกาหรือเที่ยงคืนของวันที่ 17 นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเป็นที่น่าสังเกตว่าในช่วง เช้า ในช่วงวันใหม่ของวันที่ 18 นั้นประเทศไทยและสปป.ลาวจะไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมต่อเนื่องไปจนถึง 8 โมงเช้าของวันที่ 18 นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พอที่จะสรุปได้ว่าประเทศไทยเราในวันที่ 17 นั้น ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุม อยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่ 11 นาฬิกาของวันที่ 17 เป็นต้นมาจนถึงในช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกา และก็ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นในช่วงเวลา ในเวลา 15 จนถึงเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 17 นะครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม